แพนิคชอบกำเริบตอนออกจากบ้านนะครับนี่เป็นอาการที่พบได้บ่อยเลยนะคนไข้ที่เป็นโรคแพนิคนะครับก็ใครมีอาการแบบนี้ลองคอมเมนต์แชร์กันหน่อย นะครับจริงๆอาการนี้เป็นหนึ่งในเกณฑ์การวินิจฉัยของโรคแพนิคเลยนะถ้าใครสนใจคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคแพนิค นะฮะลองกดสั่งซื้อได้ตรงนี้นะครับ เราจะพาไปดูเกณฑ์การวินิจฉัยโรคแพนิคกันแล้วกันนะฮะข้อแรกก็คือมีอาการ panic attack ที่มันเป็นซ้ำเกินสองสองครั้งขึ้นไปและเป็นแบบไม่มีอะไรกระตุ้นเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับก็มี ความกังวลว่าจะเป็นโรคแพนิคอาการแพนิคซ้ำหรือว่าเป็นโรคหัวใจหรือว่ากลัวว่าจะเป็นบ้าก็ได้นะหรือนะฮะมีพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อความกังวลพวกนั้นเช่น อย่างคอมเมนต์ที่บอกมีการแพนิคตอนออกจากบ้าน คุณก็จะไม่กล้าออกจากบ้านจะอยู่แต่ในบ้านนะครับหรือ ถ้าจะต้องออกไปก็จะต้องมีคนออกไปด้วยนะเพราะว่ากลัวว่าถ้าเป็นแพนิคแล้วจะไม่มีใครช่วย นะครับอันนี้เรียกว่า agoraphobia นะครับซึ่งไอ้พฤติกรรมเนี่ยนะครับมันทำให้หนึ่งก็คือคุณทรมานนะ เออมันไม่กล้าไปไหนคนเดียวมันไม่กล้าออกจากบ้านนะมันทำให้คุณไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม แล้วก็การทำพฤติกรรมตรงนี้ที่หลีกเลี่ยงนะมันทำให้ตัวโรคแพนิคเนี่ยมันเป็นกำเริบมากขึ้นเพราะอะไรคุณไปลองฟังคลิปเรื่องวงจรโรคแพนิค นะครับ เกณฑ์วินิจฉัยข้อที่สามนะครับก็คือคุณต้องแยกตัวโรคที่เป็นโรคทางกาย ที่สามารถกระตุ้นให้เกิดอาการแพนิคได้หรือว่าแพนิคที่เกิดจากการใช้สารเสพติดนะครับเราก็จะแยกโรคออกไป ข้อที่สี่ก็คือคุณต้องแยกโรคว่ามันไม่ใช่โรคทางจิตเวชอื่นๆนะฮะตั้งแต่โรคกลัวสังคม โรค phobia นะครับซึ่งหน้าที่แยกคือเป็นหน้าที่ของแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์การวินิจฉัยก็จะมีสี่ข้อนี้นะครับก็ถ้าใครไปถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องโรคแพนิคก็คอมเมนต์ถามกันได้นะฝากกดหัวใจกดเซฟคลิปไว้นะครับ